เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระปฐมบรมราชโองการแห่งพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือแสงทองส่องทางของหน่วยบริหารและจัดการทุน ด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ หรือ บพท.กระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ในการหลอมรวมขุมพลังแห่งวิชาความรู้ เข้ากับขุมพลังจากภาคีทุกภาคส่วน เพื่ออำนวยประโยชน์สุขแก่อาณาราษฎร สืบสานพระราชปณิธาน ตามรอยเบื้องยุคลบาทบพท.ได้น้อมนำพระบรมราโชวาท แนวพระราชดำริ และกระแสพระราชดำรัส ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ล้นเกล้ารัชกาลที่สิบ มาเป็นเข็มทิศนำทางในการพัฒนาองค์ความรู้ พัฒนากลไกกระบวนการ บนรากฐานความร่วมมือร่วมใจกันของทุกภาคส่วน เพื่อสร้างความอยู่ดีกินดี มีความสุขแก่อาณาราษฎร ครอบคลุมทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ พลังความรู้จากงานวิจัยของคณาจารย์ นักวิจัยจากสถาบันอุดมศึกษา เครือข่ายมหาวิทยาลัยพัฒนาพื้นที่ เครือข่ายมหาวิทยาลัยราชภัฏ เครือข่ายมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ร่วมกับบพท.ผสมผสานกับพลังภาคีภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ทั้งระดับนโยบายส่วนกลาง ระดับปฏิบัติการส่วนภูมิภาค ส่วนท้องถิ่น และภาคีในพื้นที่ ช่วยเสริมเติมเต็มทุนมนุษย์ ทุนกายภาพ ทุนธรรมชาติ ทุนสังคม และทุนเศรษฐกิจ ขจัดปัดเป่าความยากจน ลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำ ยกระดับเศรษฐกิจชุมชน เศรษฐกิจฐานราก ทำเมืองให้น่าอยู่ และยกระดับประสิทธิภาพ คุณภาพ รวมทั้งขีดความสามารถขององค์กรปกครองท้องถิ่น รูปธรรมแห่งผลลัพธ์ผลสัมฤทธิ์ของการทำงาน สืบสานพระราชปณิธาน ตามพระปฐมบรมราชโองการ เป็นที่ประจักษ์ชัด แจ้งผ่านโมเดลแก้จน ผ่านโมเดลเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานราก ผ่านโมเดลการพัฒนาเมือง ผ่านโมเดลการยกระดับประสิทธิภาพองค์กรปกครองท้องถิ่น ผ่านนวัตกรชุมชน และผ่านเทคโนโลยีพร้อมใช้ที่ใช้ประโยชน์ได้จริง บพท.และภาคีเครือข่ายจะยึดมั่นสืบสานพระราชปณิธาน เจริญรอยตามเบื้องยุคลบาท เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป